สวัสดีครับผู้ชมพบกับ Ohm Gunner นะครับวันนี้เรามาพูดคุยกับข่าวสารของอาร์เซนอลนะครับในรอบวันที่ผ่านมานะครับว่ามีอะไรเคลื่อนไหวกันบ้างนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้ด้านล่างคลิปเลยนะครับผม มาดูที่ความเคลื่อนไหวแรกของวันนี้นะครับเป็นความเคลื่อนไหว เกี่ยวกับโทมัสปาเต้นะครับเป็นข่าวที่ต้องบอกว่าเราก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับว่าสุดท้ายแล้วอาร์เซนอลจะต่อสัญญาหรือเปล่าเพราะฟอร์มตอนนี้ของปาเต้นี่เข้าขั้นยอดเยี่ยมเลยนะครับผม โดยอาร์เตต้านะครับไม่ปิดบังนะครับอยากให้ปาเต้นั้นอยู่กับทีมต่อไปนะครับ แล้วก็รอรุ้นบทสรุปนะครับสุดท้ายจากอันเดรเบต้านะครับผมรายงานล่าสุดจากศูนย์ข่าวอาร์เซนอลนะครับมีความเคลื่อนไหวนะครับสำคัญเกี่ยวกับอนาคตของโทมัสปาเต้นะครับมิดฟิลด์ตัวรับจอมแกร่งวัย 31 ปีนะครับที่กำลังจะหมดสัญญากับทีม ในอีกไม่ถึง 2 เดือนข้างหน้านี้นะครับผมซึ่งกลายเป็นประเด็นร้อนในหมู่แฟนบอลปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับว่าแข้งคนสำคัญรายนี้จะอยู่ต่อกับทีมหรือไม่นะครับผม โดยมิเกลอาร์เตต้านะครับกุนซือใหญ่ของอาร์เซนอลนะครับออกมาเปิดใจชัดเจนนะครับในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่าแน่นอนครับ ผมเนี่ยอยากให้โทมัสอยู่ต่อเขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญทั้งในสนามและในห้องแต่งตัวด้วยเขาคือหนึ่งในกำลังหลักของทีมชุดนี้ ปาเต้ครับแม้จะเจออาการบาดเจ็บรบกวนบ้างนะครับแต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยมิดฟิลด์ทีมชาติกาน่ารายนี้นะครับ ฟิตเต็มร้อยแล้วก็เป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้อาร์เซนอลเนี่ยสร้างสมดุลในแดนกลางได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับคุมจังหวะเกมนะครับแล้วก็ตัดบอลได้อย่างแม่นยำแบบที่หาใครมาแทนได้ยากเลยนะครับสำหรับโทมัสปาเต้ อย่างไรก็ตามครับมิเกลอาร์เตต้านะครับก็ยังเลือกที่จะให้เกียรติโครงสร้างของสโมสรนะครับโดยยืนยันว่าการตัดสินใจในขั้นสุดท้ายของเรื่องการต่อสัญญาขึ้นอยู่กับอันเดรียเบต้านะครับและทีมบริหารเป็นหลักนะครับผมพูดในมุมของโค้ชแต่สุดท้ายมันคือกระบวนการของสโมสรและเบต้าจะเป็นคนขับเคลื่อนเรื่องนี้ต่อ อาร์เตต้ากล่าวนะครับแฟนๆหลายคนครับต่างก็อยากเห็นปาเตอยู่ต่อครับอย่างน้อยอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ทีมกำลังที่จะลุ้นแชมป์นะครับและต้องการความลึกในขุมกำลังนะครับซึ่งการมีผู้เล่นมากประสบการณ์อย่างโทมัสปาเตอยู่ในทีมเนี่ยถือเป็นแต้มต่อทั้งในและนอกสนามด้วยนะครับผม อนาคตของกองกลางทีมชาติกาน่านะครับรายนี้จะไปต่อกับอาร์เซนอลหรือไม่นะครับเหลือเวลาให้ลุ้นอีกไม่นานแล้วนะครับมาดูว่าอันเดรเบต้าเนี่ยจะทำอย่างไรกับดีลของโทมัสปาเตกันเลยครับผมอย่างน้อยๆเนี่ยขอให้ต่อไปอีกสักปีหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ฟอร์มเนี่ยเข้าขั้น top form สุดๆเลยนะครับสำหรับโทมัสปาเต ผมอยากให้ทีมเนี่ยต่อสัญญาออกไปอีกนะครับเพื่อที่จะได้นักเตะ ตัวกองกลางตัว holding football เข้ามาอีกคนนึงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นมาร์ตินซูบิเมนดี้ก็ดีนะครับเพื่อที่จะประคองก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ซูบิเมนดี้เนี่ยเข้าใจระบบได้แล้วก็ สลับกันใช้ได้นะครับในช่วงเวลาสำคัญของฤดูกาลนะครับผม มาดูในความเคลื่อนไหวต่อไปนะครับเป็นโรมาโน่รายงานอีกเหมือนเดิมนะครับเป็นเรื่องของมาริสเกลี่นะครับ โดยโรมาโน่นะครับออกมาบอกว่ารอแค่เวลาเท่านั้นนะครับโรมาโน่ครับคอนเฟิร์มอาร์เซนอล จ่อที่จะ ทางด้านดีลต่อสัญญากับไมลิสเกลี่นะครับดาวรุ่งผู้แบกอนาคตของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับผมความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับกำลังได้รับความสนใจจากแฟนบอลและสื่อทั่วโลกนะครับเมื่อฟาบริซิโอโรมาโน่ครับนักข่าวชื่อดังแห่งตลาดซื้อขายนักเตะนะครับออกมายืนยันผ่านช่องทางส่วนตัวนะครับว่าการเจรจาระหว่างอาร์เซนอลและไมลุยสเกลี่เนี่ย แบ็กซ้ายดาวรุ่งพุ่งแรงของทีมนะครับกำลังที่จะดำเนินไปอย่างราบรื่นนะครับโดยข้อตกลงใหม่ถือว่าเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นนะครับผมโรมาโน่นะครับยังระบุอีกว่าทั้งสโมสรและนักเตะครับมีจุดยืนที่ตรงกันนะครับมีความสุขร่วมกันครับและต้องการไปต่อด้วยกันอย่างชัดเจนนะครับโดยอันเดรีย แบต้าครับผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของอาร์เซนอลนะครับจะเป็นผู้ที่เข้ามาบริหารจัดการขั้นตอนการต่อสัญญาครั้งนี้ทั้งหมดนะครับโดยมีการพูดคุยในเชิงบวกกับตัวแทนนักเตะมาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับขณะที่มิเกล อาร์เตต้านะครับกุนซือคนเก่งของทีมนะครับก็แสดงความเชื่อมั่นเต็มร้อยนะครับในตัวไมล์สเกลี่นะครับและมองว่าเขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญสำหรับอนาคตของสโมสรนะครับที่มีศักยภาพพอที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักได้ในระยะยาวนะครับไม่ใช่แค่ในอังกฤษแต่รวมถึงเวทีระดับยุโรปด้วยนะครับ ไมล์ลุยสเกลี่นะครับในวัยเพียงแค่ 18 ปีนะครับโดดเด่นด้วยพละกำลังครับความเร็วและการอ่านเกมที่เกินวัยนะครับเขาคือหนึ่งในผลผลิตจาก Academy Hale End นะครับที่แฟนๆต่างฝากความหวังไว้ สูงมากๆนะครับว่าจะเป็นแกนหลักของทีมในยุคถัดไปร่วมกับแกนรุ่นใหม่อย่างบุกโยซาก้าครับวิลเลียมซาลิบาและเดคแคนไรส์นะครับการขยายสัญญาครั้งนี้ครับจึงไม่ใช่แค่เรื่องของนักเตะคนหนึ่งครับแต่คือการส่งสารชัดเจนว่าอาร์เซนอลวางรากฐานเพื่ออนาคตอย่างจริงจังแค่ไหนนะครับผม ก็เตรียมรอ Here we go นะครับจากโรมาโน่ได้เลยนะครับสำหรับการต่อสัญญาของมาริสเกลี่นะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ย ก็มีความคิดเห็นที่เข้าใจตรงกันนะครับว่าอยากที่จะต่อสัญญาออกไปแน่นอนนะครับในส่วนของมาริสเกลี่นะครับผมก็รอแค่เวลาเท่านั้นนะครับตามที่ฟาบริซิโอโรมาโน่นั้นรายงานมานะครับผมก็ต้องว่าเป็นเด็กที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งนะครับที่อาร์เซนอลนั้น ดึงมาจาก Academy Hale End แล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้นะครับผมสุดๆจริงๆนะครับไมลิสเกลี่ แล้วก็เกมใหญ่ๆเนี่ยทำให้รู้ได้เลยนะครับว่าน้องแกนิ่งขนาดไหนนะครับผม มาดูในส่วนของ นักเตะรายนี้กันบ้างครับที่มีข่าวกับอาร์เซนอลแบบ เดือดๆกันมาสักพักหนึ่งนะครับหลังจากที่อันเดรเบต้าเนี่ย ได้เข้ามาเป็นผู้อำนวยการกีฬาของอาร์เซนอลนะครับโดยกองหน้าคนนี้ก็คือวิกเตอร์โยเคเรสนะครับโดยสปอร์ตบูเลตินนะครับรายงานว่าบ้าคลั่งเกินต้านนะครับวิกเตอร์โยเคเรสเนี่ยใกล้แตะ50ประตูนะครับว่าที่หัวหอกคนใหม่ของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับขออนุญาตเปิดตัวด้วยคำว่ามหากาฬดาวยิงนะครับเพราะนี่คือสถิตินะครับที่แฟนบอลต้องอ้าปากค้างครับเมื่อวิกเตอร์โยเคเรสนะครับผมกองหน้าทีมชาติสวีเดนวัย 26 ปีนะครับของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับโชว์ฟอร์มโหดต่อเนื่องในฤดูกาล 2024-2025 นะครับและล่าสุดนะครับเพิ่งซัดแฮตทริกในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับจนทำให้เขาขยับเข้าใกล้หลัก 50 ประตูได้เต็มที่นะครับผม เหลืออีกเพียงแค่ 3 ประตูเท่านั้นนะครับเขาจะกลายเป็นนักเตะที่ยิงประตู 50 ประตูได้ในหนึ่งฤดูกาลนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่โคตรจะบ้านะครับและก็โคตรจะไม่ธรรมดาเลยนะครับบอกเลยว่าไม่ใช่ใครก็ทำได้นะครับตัวเลขขนาดนี้ สถิติรวมของโยเคเรสในตอนนี้นะครับก็คือลงสนามไปทั้งหมด 46 นัดนะครับยิงไปแล้ว 47 ประตูนะครับยิงมากกว่าจำนวนนัดที่ลงเล่นนะครับแอสซิสต์ไปแล้ว 11 ครั้งนะครับรวมมีส่วนร่วมกับประตูถึง 58 ครั้งเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าแทบจะทุกเกมเนี่ยมีชื่อของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงการจ่ายนะครับ นี่แหละคือกองหน้าที่ต้องบอกว่าครบเครื่องของจริงนะครับจุดเด่นที่ทำให้ทุกสายตาเนี่ยจับจ้องมาที่เขานะครับผมเขาสามารถเล่นได้ทั้งหน้าคู่นะครับแล้วก็หน้าตัวเดียวนะครับผมยิงคมทั้งซ้ายและขวาครับและล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะโชว์ฟรีคิกสุดเฉียบนะครับในเกมล่าสุดเลยนะครับ ต้องว่าสวยมากๆนะครับครบเครื่องสุดๆนะครับ โดยที่ฟรีคิกลูกล่าสุดที่ยิงได้นะครับแฟนๆใน X นะครับเนี่ยต้องบอกว่าแชร์กันสนั่นเลยนะครับ ยิงคมกริบเลยนะครับสำหรับวิกเตอร์โยเคเรสนะครับ โดยที่ใครยังไม่ได้ดูนะครับการแฮตทริกของวิกเตอร์โยเคเรสเนี่ยสามารถไปดูได้นะครับ search ไฮไลท์ลิสบอนเมื่อคืนที่ผ่านมาได้เลยนะครับใน YouTube ก็จะเจอฟอร์มอันสุดโหดของวิกเตอร์โยเคเรสนะครับในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับผม ด้านตลาดนักเตะนะครับล่าสุดเนี่ยก็มีสัญญาณที่ดีนะครับสำหรับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับผมโดยอาร์เซนอลเนี่ยมีความสนใจแบบจริงจังนะครับหลังจากที่อันเดรเบต้าเนี่ยเข้ามาเป็นผู้อำนวยการกีฬา อย่างเป็นทางการนะครับผม โดยลิสบอนเนี่ยพร้อมขายนะครับถ้าได้ราคาที่เหมาะสมนะครับผมตัวนักเตะเองก็เปิดใจย้ายนะครับและที่ สำคัญเลยก็คืออยากที่จะพิสูจน์ตัวเองในเวทีระดับ พรีเมียร์ลีกแล้วก็ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับกับทีมใหญ่แล้วก็สโมสรใหญ่นะครับผมโดยมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยกำลังมองหาศูนย์หน้าที่มีความเด็ดขาดนะครับในพื้นที่สุดท้ายนะครับและโยเคเรสนะครับก็เข้า อยู่ทุกเงื่อนไขนะครับที่อาร์เตต้าต้องการเลยนะครับแถมอายุเนี่ยยังเป็นช่วงเวลา peak นะครับที่พร้อมใช้งานทันทีนะครับไม่ต้องรอพัฒนาแล้วด้วยโดยที่ตอนนี้อาร์เซนอลนั้น ต้องการที่จะก้าวขึ้นไปเป็นทีมแชมป์เนี่ยก็ต้องซื้อกองหน้าแบบนี้มาเลยครับผมถึงจะมีโอกาสที่จะ คว้าแชมป์ได้ในทุกๆรายการใหญ่ในยุโรปแล้วก็ทั้งในอังกฤษด้วยนะครับผม ก็มาดูกันแหละครับว่าสุดท้ายแล้วอาร์เซนอลจะไปจบที่กองหน้าคนไหนแต่ผมเชื่อมั่นว่า อันเดรเบต้าเนี่ย จะเจรจากับวิกเตอร์โยเคเรสและลงตัวกับโยเคเรสได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเทใจให้กับโยเคเรสแบบเต็มๆแล้วด้วยนะครับคิดว่าอยากได้ตัวนี้แหละน่าจะตอบโจทย์ที่สุดสำหรับอาร์เซนอลแล้ว นั่นเองนะครับผมและนี่คือทั้งหมดของ Ohm Gunner ในวันนี้นะครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผม Ohm Gunner ลาไปแล้วสวัสดีครับ